ได้ เดี๋ยวพี่เอถือไว้นะแบบช่วงนี้ก็ได้ครับโอเคโอเค
ได้หรอกได้นะ โอเค
โอเคนะโอเคไปนะโอเค5 4 3พี่เอต้องพูดถึงกำลังใจตอนนี้ก่อน
ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างโอเคขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอเคขึ้นครับแล้วก็เจอคนในครอบครัว เจอเพื่อนร่วมงานแล้วก็โซเชียลอะครับเขาเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมาย เรื่องการสูญเสียเนี่ยนะครับมันมีด้วยกันทุกครอบครัว พี่ ระหว่างที่จัดงานคุณพ่อเนี่ยนะครับอยู่ในวัดเนี่ยหนูรู้ไหมว่ามี ไม่ได้มีงานเรางานเดียว มีหลายบ้านเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็เดินไปให้กำลังใจเขาเขาก็ให้กำลังใจเรา เราต้องเดินต่อให้ได้อะครับ แต่ครั้งนี้ พอได้เจอกับครอบครัวพูดจริงๆนะคะว่าพ่อเนี่ย คือที่สุดของมิตรชัยแล้วครับเพราะพ่อเป็นคนที่สร้างลิเกสร้างตัวพี่สร้างน้องสร้างคณะแล้วสร้างลูกศิษย์หลายๆคนสร้างเพลงคือเขาทำเอาไว้หลายสิ่งหลายอย่างมาก มันก็เลยกลายเป็นว่าเราสูญเสียเฮดของบ้านเลยครับมันก็เลย คิดถึง แต่ทางนี้ทางนั้นนะครับบอกว่าพี่จะพูดกับพ่อจนปัจจุบันเนี้ยเนี่ยก่อนจะออกมารับรางวัลพี่ก็เดินไปบอกกับลูกท่านบอกว่าพ่อหนูไปรับรางวัลนะ คุยเหมือนปกติเหมือนท่านก็ยังอยู่ใกล้ๆเรานะเหมือนท่านก็คือกำลังใจของพี่เหมือนกัน
เพราะว่า
ดีขึ้นครับ
การสูญเสียครั้งนี้มันกระทันหันมากมันทุกอย่างแบบมันรวดเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือสถานการณ์ตอนนั้นมันยังไงพี่เอว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลย
ที่ว่ากระทันหันเนี่ยหนูพี่ ก็ได้ดูแลท่านเต็มกำลัง อยู่กับพี่ป้อนข้าวป้อนน้ำเดินเข้ากลับจากรายการ บางทีถ้ามันไม่ดึกเกินเนี้ยครับก็ท่านจะนอนอยู่อีกห้องหนึ่งในบ้าน ก็จะเดินไปหาแต่ถ้าดึกแล้วเนี่ยก็จะไม่รบกวน ก็ท่านป่วยมาได้ปีหนึ่งแล้วครับ แม่ก็บอกแม่บอกว่า พ่อเขาอยู่ให้เอ ดูแลนะลูกเพราะฉะนั้นเนี่ย เราทำเต็มที่ แต่มันก็อดใจหายไม่ได้ครับ มันที่ว่ากระทันหันเนี่ย วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่พี่ ทำรายการ แล้วก็กำลังจะเข้ารายการตอน 10 โมงเช้าเป็นเทปแรกก้าวขาคือกำลังจะไปนั่งที่สแตนนะฮะเดินเข้ามาเพื่อที่จะเข้าสตู เสียงโทรศัพท์มาแล้ว เราก็เลยแบบ ไม่แน่ใจว่า พ่อจะจากเราไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่พอทำรายการไปได้เบรกหนึ่งเขาเบรกช่วงนั้นนะครับมันเป็นช่วงที่พี่ ได้ FaceTime แล้วก็ได้คุยกับพ่อ
ก็ยังมีจังหวะที่
ได้คุยกัน
ได้คุยกัน
ครับ
ตรงนั้น
<coughs>
เขาเรียกว่าแบบเอที่พี่เอเคยบอกว่าตอนนี้คือห่วงกำลังใจคุณแม่ ตอนนี้คุณแม่เป็นกำลังใจยังไงบ้างเพราะเห็นพี่แอนน้องมิกเองอะไรเงี้ยก็แบบทุกคนก็ให้กำลังใจคุณแม่เยอะมาก
ใช่ครับเพราะว่าแม่เนี่ย ถ้าพูดแล้วเนี่ยนะครับ แม่เนี่ย พี่ก็ไม่รู้นะเพราะว่า แม่ไม่ร้องไห้ได้เห็นเลย พี่อะร้องแต่ว่าแม่เขาจะมาปลอบ พ่อเขาไปสบายแล้วลูกนู่นนี่นั่นเอทำเต็มที่แล้วลูกไม่ต้องอะไรไม่แล้วเราก็คุยกันตามภาษาแม่ลูกแต่สุดท้ายอ่ะ วันที่ส่งคุณพ่อวันสุดท้ายนะครับวันพระราชทานเพลิง วันนั้นเห็นคนมาบอกว่าแม่ร้องไห้อยู่บนศาลา เราก็คิดว่าโถเขาอยู่กันมาเนาะ พี่ ต้องบอกงี้นะว่า แม่ไม่ร้องไห้เราเห็น แต่เราก็ไม่ชะล่าใจ เพราะเวลาที่แกอยู่ในห้องคนเดียวเราก็ไม่รู้ ก็เลยจะให้กำลังใจแล้วพี่ก็จะเดินเข้าไปบางทีก็กลับมาจากงานตอนนี้นะก็จะเคาะประตูแม่นู่นนี่นั่นคือพยายามไปหาแกมากยิ่งขึ้น คุยกับเขามากยิ่งขึ้น ข้าวใส่บาตรพระเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีแม่บ้านเนี่ยเป็นคนจัดเตรียม แต่ตอนนี้พี่ทำ ถ้าเราไม่ได้รีบจนแบบว่าต้องรีบออกแต่เช้าอะไรเงี้ยนะครับพี่จะเป็นคนหา แล้วก็ตั้งจัดกับข้าวให้แกทานก่อน แกยังมีเคยเอาลงไปโพสต์ในโซเชียลเลยมั้งว่ากับข้าวมื้อเช้านะลูกชายทำให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งปกติแล้วแม่บ้านเขาจะมีหน้าที่ไงใส่บาตรเสร็จแล้วพี่ก็จะไปเลยเงี้ยแล้วก็ แต่ตอนนี้ถ้าทำอะไรได้ต้องทำ อะไรได้พี่จะไม่ปล่อยโอกาสแล้วครับเพราะว่า
ก็คือถ้ามีเวลา
อะไรนะ ไม่อยากให้เหงา
ตอนนี้ก็คืออยากจะให้แบบดูแลแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้เต็มที่
ถูกต้องครับไม่อยากให้เขาเหงาและรวมทั้งตัวเราด้วยตัวเราอ่ะมีท่านเหลือเพียงคนเดียวแล้วทุกคนมาในงานเนี่ยพูดกันเป็นเสียงเดียวเลยว่า เหลือแม่แล้วนะดูแลกันให้ดีนะ นู่นนี่นั่นครับ
พูดถึงหลังจากนี้เรื่องเห็นพี่บอกว่าเดี๋ยวจะมีแผนอะไรคารคุณพ่อหรือว่ามีการ
อ๋อครับ
ทำบุญใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก่อน
ลอยอังคารคุณพ่อเนี่ยน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับน่าจะเป็นวันที่28เนี่ยครับ28เนี้ยแล้วก็น่าจะไปที่สัตหีบก็คือทะเล ครับ ก็นัดรวมตัวกันแล้วครับเดี๋ยวไปลอยอังคารแล้วก็50วัน100วันคือทำเราชาวพุทธเนี่ยนะครับผมก็มีความเชื่อแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้ทำบุญใหญ่ให้กับพ่ออีกครั้งอะไรเงี้ยครับก็จะทำ ครับไม่ให้ขาดจนปัจจุบันเนี้ยหนูพี่บอกจริงเลยนะว่า พี่บอกกับพ่อเลยว่าพี่อ่ะพ่อ ผมจะใส่บาตรให้พ่อทุกวันเลยนะ หรือถ้าตัวเองเนี่ยมัน ไม่ทันจริงๆอย่างเงี้ยแต่อาหารการกินพี่เตรียมไว้ทุกวันเพื่อที่ไม่ให้ขาดนะครับอย่างน้อยๆพอพี่ไปงานก่อนเงี้ยแม่ต้องได้ใส่อะไรเงี้ย ก็จะพยายามทำเหมือนกับท่านอยู่เงี้ยครับ แล้วก็บอกกับลูกกับหลานเลยบอกว่าวันนั้นพี่ก็ไม่ทันพี่ก็โทรมาแชมป์ พ่อไม่ทันนะลูกแต่พ่อจบอาหารแล้วเตรียมตัวไว้แล้วก็โทรไปเรียกบอกแชมป์มาใส่บาตรแทนใส่บาตรให้ปู่หน่อยลูกอะไรเงี้ยครับ
ก็คือทำเพื่อให้แบบเราสบายใจได้ไม่ได้รู้เราเตรียมไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่ แต่พี่เชื่อว่าได้นะแต่คนทำมาได้แน่ๆครับ แล้วเราก็ได้อย่างที่พี่บอกเอาไว้ว่าพูดกับสัญญากับท่านไว้เลยว่าพ่อเดินทางไกลเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ หนูก็ยังทำแบบเดิม จะกตัญญูต่อพ่อก็ยังทำ นะครับ
ครับอันนี้คือกำลังใจจากพี่น้องชาวลิเก ให้เยอะมากเพราะว่าเหมือนคุณพ่อก็คือเหมือนเป็นอาจารย์ของหลายๆคนเหมือนเป็นครูหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยกำลังใจเห็นบอกว่าเยอะมากพี่เอ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการ พี่ดาราเพื่อน ทุกหมดเลยอะครับแล้วก็เพื่อนๆชาวคณะลิเกก็ส่งกำลังใจกันเข้ามา ขอบคุณตรงนี้แหละที่พวกเรา เข้มแข็งได้รวดเร็วแล้วก็อยู่ได้ครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า อยู่กับธรรมะด้วยนะครับบางทีเนี่ยมันก็เป็นอะไรพ่อไปแล้วเนี่ยก็ยังทิ้งคำสอนด้วยนะ ไปพิจารณากระดูกของพ่อ ก็ยังได้นั่นแหละคือครูของเราอีกนะครับอย่างที่บอกครับว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น พ่อพ่อแม่แม่ที่ต่างจังหวัดที่ ไม่สามารถมาร่วมงานได้แต่ผมรับทุกกำลังใจมาเต็มๆเลยครับขอบคุณมาก
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะพี่เอ พี่ขออยากถ่ายรูปนะคะ
<laughs>
พี่ตาพี่ตาฝากค่ะ
พี่ตาถ่ายรูปหน่อยนะ ขอบคุณนะคะ 1 2 3
ครับ